จริงๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องขึ้นไปไวก็ได้นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับคือการพลาดให้น้อยที่สุดนะครับ พยายามอย่าไปพลาดเยอะนะครับ เราเล่นเกมลักษณะนี้นะครับ ถ้าเราพลาดเกิน 3-4 เกมติดนะครับ แนะนำให้พักก่อนนะครับ พยายามใจเย็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใจร้อนเนี่ย สมาธิเราก็หลุดแล้วนะครับ มันทำให้ไปต่อลำบากนะครับ อ่ะ แดงมาสีตัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดไปที่น้ำเงินก่อนละกันนะครับม่องนี้ไม่น่าจะมีมังกรหลุดนะครับ สันนิษฐานได้นะ สวยนะครับ ป๊อก9มันป๊อก8เฉียดไปแต้มหนึ่งนะครับ พี่ๆนะครับต้องแยกก่อนนี้นะครับ ขอแนะนำนะครับ บางทีนะครับ อย่าไปสันนิษฐานว่านะครับ มังกรมันจะมาตลอดไปนะครับ เราเห็นว่าแดงเนี่ยหลุดมา3ตัด4ตัด5ตัดนะครับ เราคิดไปว่ามังกรมันจะมานะครับ เราต้องหันกลับมามอง3เกอก่อนนะครับ3เกอตรงนี้นะครับ มันก็เป็นองค์ประกอบส่วนหลักนะครับ ที่ค่อนข้างสำคัญนะในการแยก ที่รถแมปตรงนี้นะครับ มังกรบางทีอาจจะไม่ได้มาเสมอไปนะครับ3ตัดตัดก็มีนะครับ4ตัดตัดก็มีเหมือนกันนะครับ อ่ะเกมนี้ขอตัดไปที่แดงก่อนเลยละกันนะครับ เราเชื่อ3เกอนิดนึงนะครับ ตอนนี้3เกอชงมาค่อนข้างสวย ชิบหายและบอด เสมอรอด ว้าย เราโดนหลอกค่อนข้างบ่อยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ มันหลอกให้เรานะครับ ชนกับน้ำเงินนะครับ จากสถิติก่อนนะครับ2 4 2อะไรลักษณะนี้นะครับ แต่ตัวทึบตอนนี้นะค่อนข้างสวยนะ มันชนคู่ไม่เกิน2ตัดนะครับ และตัวโป่งก็มาในรูปแบบปิงปองนะครับสำหรับ3เกอ อ่ะเกมนี้มันชงให้เราไปที่แดงนะครับ ผมก็ขอกลับไปที่แดงเหมือนเดิมละกันนะครับ วันนี้เราก็นั่งไม่นานนะครับ นั่งสักประมาณ10นาทีนะครับ มานี่ทบไปเลยละกันนะครับ 1,000 ค่อนข้างที่จะมั่นใจพอสมควรนะครับ เพราะว่า3เกอตรงนี้ ค่อนข้างที่จะมีโอกาสสูงนะครับหน้า8มาแล้ว ชิบหายลดลงมา4แต้มว่ะ แม่งบอด สวยเลยแบบนี้อย่าจั่วบอดมานะ เรียบร้อยนะครับ win budget มานะครับ 1,000 นะครับ ขึ้นมา 2,000 เอ้ย ขึ้นมา 3,000 ค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรนะครับ อ่ะ ค่อนข้างไวเลยนะครับ เรายังเหลือเวลาไปต่อนะครับสำหรับพี่ๆนะครับจำนิดนึงนะครับ หรือว่า ลักษณะรถแมปหรือว่า3เกอร์ตรงนี้นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้นิดนึงนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมหมดก็ได้นะครับหันมาที่ไม้ขีดกับตัวทึบตอนนี้นะครับ ก็ให้ไปแดงนะครับ ขอทบแดงไปเลย 2,000 โอ้ไม่ทัน เดี๋ยวดูที่ไม้เนี้ย ถ้าทันได้หรือไม่ 3 5 สวย สวยถ้าเกมนี้นะครับ ลงทันเราขึ้น 5,000 เลยนะครับ น่าเสียดาย ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูต่อก่อนนะครับ แต่ตอนนี้3เกอสวยมากเลยนะครับ โอกาสน้อยมากที่เราจะเจอ3เกอสวยตรงนี้นะ ไม้ขีดกับทึบตรงนี้นะสำหรับ3